ไม่ต้องคุยอะไรนะ
เรานั่งเฉยๆนะ
ให้ทับทิมเขาคุยกันเองอะ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็คุยอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะพี่
เขิน
รอเวลานี้มานานแล้วครับ
ไม่แล้วว่าไงจะเอาผู้ใหญ่ไปเตรียมไปเตรียมยัง
เอามาทำไม
เตรียมยัง
ครับก็คุยกับทางค่ายอยู่ครับผม
ให้เจ้าของค่ายไปขอเหรอ
ครับใช่ครับ
ค่ายเราไปกินหรอกที่
วันนี้มาร้องเพลงค่ะ
ไม่ได้ร้องแบบนี้
ใช่
ปกติร้องคำแพงคำฮัก
ครับปกติแล้วจะร้องเพลงแนวอีสานนะครับเพลงอีสานอินดี้ทั่วไปนะครับแต่วันนี้ก็รู้สึกดีอกดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับมาร้องเพลงของน้าแอดคาราบาวนะครับผม
นั่งคุยกันนั่งคุยกัน
สำหรับส่วนตัวของผมแล้วนะครับผมก็ชอบเพลงเพื่อชีวิต
เฮ้ยพาแม่มาด้วยเหรอ
แม่รับรู้ แม่มารับรู้ รับรู้แทนแม่
กล้องอยู่ทางนี้กล้องอยู่ทางนี้ครับผม
อุ้ยเขิน
เนี่ยดูสิ
ดูสิ
ร้องเพลงทะเลใจของคาราบาวร้องให้ใครฟัง
ร้องให้ทุกคนฟังครับแต่พิเศษพี่ทับทิมครับผม
ขอบคุณค่ะ
มองเขามั่ง
จะบอกว่าแซ็ค
ทางนี้ก็มองเขามั่ง
พอเคล็ดแล้วเนี่ย
ถามจริงๆทับทิมรู้สึกยังไงกับแซ็ค ชุมแพเอาความจริงอย่าโกหก
ปลื้มแซ็คชอบในแบบว่าผลงานความแบบความสามารถจะติดตามผลงานต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
FC ที่ผมมีเยอะแล้วนะครับผมเป็นแฟนเลยได้ไหมครับ
เดี๋ยวถ้าจะเป็นแฟนกันต้องทำยังไงบ้าง
หอมกันเลย เฮ้ย
เพิ่งเริ่มรู้จักกัน
เริ่มรู้จัก
ถ้าผมอยากเป็นแฟนกับพี่ทับทิมต้องทำยังไงทำตัวยังไงบ้างครับ
ถามแม่เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยววิ่งไปถามให้เดี๋ยววิ่งไปถามแม่
ให้เขาคุยกันเอง
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โยกให้เขาคุยกันเอง
แล้วถ้าทับทิมจะเป็นแฟนกับแซ็ค ชุมแพทับทิมต้องทำตัวยังไง
แซ็คต้องผ่านแม่หรือผ่านทับทิม
ไม่ต้องถามว่าจริงๆแล้วอ่ะแซ็คชอบผู้หญิงแบบไหนในสเปค
แบบนี้เลยครับ
จริงนะ
เอาจริงๆสิ
แม่ทับทิมคุยกับผู้ชายแม่
เอาบ้าเอาบ้า
แม่นั่งไหลติดกันเลยไหลชิดกันเลยแม่
คนเขาชอบคิดว่าแซ็คกับทับทิมเนี่ยป๋าเหมือนกับเราแกล้งแต่จริงๆแล้วลึกๆเลยนี่ผมพูดตรงๆ
เขาก็มีใจต่อกันเหมือนกัน
เขาก็มีใจทับทิมเขาก็มีใจใช่ไหมจริงๆทับทิมชอบผู้ชายแนวนี้ถูกไหม
จริงป่ะ
ไม่จะบอกเป็นสเปคอย่างนั้นน่ะไม่ได้แต่แค่รู้ว่าแซ็คเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์
เอางี้นะพวกเราจะไม่พูดอะไรให้เวลาคุณ10 วิพูดคุยกันเอง
สองคน
10 วิ10 วิเองเหรอ10 วิไม่พอสั้นแปะไปคุยกันดีกว่า
ไป
แม่ทับทิมจับมือผู้ชายแม่
มานี่
โอ้
ก็จริงๆเลย
ถามจริงๆแซ็คเรามีแฟนเนี่ย
ยังครับ
เฮ้ยต้องพูดตรงๆนะ
ครับผม
อย่าถ้าพูด
ไอ้แม่ค้าขายผลไม้ที่นั่นไม่ใช่นะที่ผม ไม่ใช่นะ
ศิลปินดัง
แล้วคุณยังไม่มีแฟนคุณคิดว่าคุณชอบทับทิมไหม
ให้พูดตรงๆเลย เดี๋ยวคนอื่นก็ไปกระซวย
ชอบไม่ชอบไม่รู้ครับแต่ว่าเวลาที่ได้อยู่ใกล้ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นครับผม
คุณจะ
น้องพี่อ่ะ
ติดต่อกันด้วยวิธีไหนส่วนตัวแล้วเนี่ยอินสตาแกรมได้ป่ะ
ได้สิก็ follow แซ็ค
อ๋ออินสตาแกรมมีแล้วครับ
ใช่มีแล้ว
ก็คุณก็เข้าไปคลิกแล้วคุยส่วนตัวไง
คุยในข้อความส่วนตัวไง
เขียนจดหมายที่ส่งไปที่ตู้ปนครับ
บ้าจะส่งมาทำไมที่ช่องเจ็ด
นี่มันชิงโชค
ก็รู้หมด
ไอ้นี้นะจากนี้เป็นต้นไปพวกเราจะไม่คุยเรื่องนี้ละ
ใช่
เราจะปล่อยให้เขาไปมีเรื่องราวส่วนตัวคุยกัน
ครับผม
นะฮะ
เรามาพูดเรื่องส่วนรวมดีกว่าวันนี้
ป๋าเรื่องอะไรดี
ผมก็จะมาประกวดร้องเพลงเหมือนกันในฐานะว่าคาราบาวนี่ก็เป็นเพลงนักร้องที่อยู่ในใจของผมมากๆเลย
ครับผม
จนป่านนี้ก็ยังอยู่ในใจ
ครับนักร้องนำชื่ออะไรนักร้องนำชื่ออะไร
แอดคาราบาว
โอ้โห
แล้วมือ
ผมเทพคาราเมล
นี่ ไม่ใจชื่อเนี่ยดี
ซึ่งอันนี้นะฮะผมก็อยากจะร้องให้รู้เหมือนกันว่าผมสามารถที่ร้องเพลงของคุณแอดได้เหมือนกัน แต่คุณแอดเคยมาร้องเมียมาคุมของผมบ้างหรือเปล่าอันนี้ดี
เพราะฉะนั้นงวดหน้า ผมจะให้ป๋าร้อง
อะไร
เพลงของคาราบาว
ก็ได้
คุณต่อให้นะ
ร้องให้ฟัง
งวดหน้านะ
วันหน้าเดี๋ยวมาฟังป๋าร้องเพลงกัน
แต่วันนี้
น้องแซ็ค
ก่อน
คุณแซ็คครับมีอะไรฝากไปถึงสมาชิกคาราบาวและแฟนๆชาวคาราบาว
ครับผมยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผู้เข้าประกวดทุกๆท่านนะครับจงสู้ต่อไปครับทุกคนย่อมมีฝันครับผม
แล้วน้องแซ็คคะมีผลงานเพลงอะไรออกมาอีกเปล่าคะ
ครับตอนนี้ก็ขอฝากละครก็แล้วกันนะครับชาติชาติทารักนะครับผม
หนูก็เล่นหนูก็เล่นพี่นกก็เล่น
พี่นกก็เล่น
ผมก็เล่นแซ็คก็เล่น
พี่บากก็เล่นหนูด้วยหนูด้วยหนูด้วย
หนูไม่เองเล่นเลยปุ้ย
หนูไม่ได้เล่น
เอาละชาติชาติทารักทางช่องเจ็ด
ครับผมยังไงก็ขอฝากผลงานเพลงนะครับเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับบอแมนบอฮักแล้วก็เพลงคำฮักด้วยนะครับผม
คำฮักนะเอาขอบคุณมากขอบคุณพี่แซ็ค ชุมแพคำฮักคำฮักคำแพง
นะคะ
เอาละวันนี้นะฮะก็หวังว่าน้องสาวผมจะสมหวังในอนาคต
ใช่แล้ว
ก็ว่ามือไปกุมอะไรไว้ครับ
มือเปียกนี่เลย
มือเนี่ยครับไม่ต้องไปอย่าไปนี่นี่เวลา คนเรา
ใส่กระเป๋าด้วย
แม่แซ็คจะเอาทับทิมกลับบ้านแม่